คุณผู้ฟังเคยสังเกตไหมคะว่าบางทีผิวเราก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น อย่างเช่นเอ่อมีผื่นแดงหนาๆแล้วก็มีสะเก็ดสีขาวๆเงินๆปกคลุมอยู่ ที่เห็นไปบ่อยก็ตามข้อศอก หัวเข่า หรือบนหนังศีรษะ ที่หลายคนอาจจะนึกว่าเป็นแค่รังแคชนิดที่แบบรุนแรงหน่อย แต่จริงๆ แล้วมันอาจจะเป็นสัญญาณของโรคสะเก็ดเงินก็ได้นะคะ ซึ่งมันซับซ้อนกว่าโรคผิวหนังทั่วไปเยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกข้อมูลที่เราได้มากันค่ะว่าโรคนี้คืออะไรกันแน่ ทำไมจู่ๆถึงกำเริบขึ้นมา และเราจะไปสำรวจหนึ่งในวิธีดูแลที่เก่าแก่มาก แต่ก็ยังใช้ได้ผลจนถึงปัจจุบัน นั่นก็คือน้ำมันดินหรือ coal tar ค่ะ
ใช่ครับ ประเด็นสำคัญเลยคือการแยกให้ออกว่า นี่ไม่ใช่แค่ผิวแห้ง หรือว่าการแพ้ธรรมดาทั่วไป แต่มันมีกลไกบางอย่างในร่างกายเราเป็นตัวกำหนด ซึ่งการทำความเข้าใจตรงนี้นะครับ คือจุดเริ่มต้นของการรับมือกับมันเลย
งั้นเรามาเริ่มตรงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ พอพูดว่าโรคสะเก็ดเงินหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่เลย คิดว่ามันเป็นโรคติดต่อ หรือว่าเกิดจากความไม่สะอาด แต่จากข้อมูลที่เรามีมันไม่ใช่แบบนั้นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยแม้แต่น้อยครับ นี่คือความเข้าใจผิดที่สำคัญที่สุดที่ต้องแก้กันก่อนเลย คือโรคสะเก็ดเงินเนี่ยเป็นโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรัง ที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเราเองทำงานผิดปกติไป หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าเป็นโรคแพ้ภูมิตัวเองชนิดหนึ่ง มันไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคเลยครับ เพราะฉะนั้นไม่ติดต่ออย่างแน่นอน ไม่ว่าจะผ่านการสัมผัสหรือว่าใช้ของร่วมกัน
อ๋อ เหมือนเป็นปัญหาจากข้างในร่างกายเราเองที่ดันส่งสัญญาณผิดๆออกมาที่ผิวหนัง
ภาพนั้นเลยครับ ชัดเจนมาก ปกติเซลล์ผิวหนังของคนเราจะใช้เวลาประมาณสัก ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันในการสร้างแล้วก็ผลัดเซลล์เก่าออกไป แต่ในคนที่เป็นสะเก็ดเงิน ระบบภูมิคุ้มกันมันไปเร่งกระบวนการนี้ให้เร็วขึ้น แบบว่า เจ็ดถึงสิบ เท่าเลย เซลล์ใหม่มันก็เลยถูกสร้างขึ้นมาทับถมกันเร็วมาก จนเรามองเห็นเป็นปื้นหนาๆแดงๆ แล้วก็มีสะเก็ดสีเงินขาวๆหลุดลอกออกมา ซึ่งก็คือเซลล์ผิวที่ตายแล้ว แต่ยังผลัดออกไปไม่ทันนั่นเองครับ
พอฟังแบบนี้แล้วชัดเจนเลยค่ะว่ามันต่างจากโรคผิวหนังอื่นๆ อย่างสิ้นเชิงเลย แล้วอาการพวกนี้มักจะไปปรากฏที่ส่วนไหนเป็นพิเศษคะ ที่นึกภาพออกก็จะมีแค่ข้อศอกกับหัวเข่า
สองจุดนั้นพบบ่อยมากครับ รวมถึงบริเวณที่มีการเสียดสีบ่อยๆ แต่จุดที่น่าสนใจจากข้อมูลก็คือ ผู้ป่วยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์มักจะเริ่มมีอาการที่หนังศีรษะก่อนเลย
อ๋อ ที่ศีรษะก่อนเลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งตอนแรกอาจจะดูคล้ายรังแคมากๆ แต่จะต่างกันตรงที่สะเก็ดของโรคสะเก็ดเงินมักจะเป็นแผ่นใหญ่แล้วก็หนากว่า แล้วนอกจากผิวหนังบางคนอาจมีอาการที่เล็บด้วยนะครับ
ที่เล็บก็เป็นได้ด้วย
ครับ เล็บจะหนาขึ้นเป็นหลุมๆ หรือถ้าอาการรุนแรงก็อาจลุกลามไปถึงขั้นปวดบวมตามข้อต่อ ที่เรียกว่าข้ออักเสบสะเก็ดเงินได้ด้วยครับ
โห แสดงว่ามันเป็นโรคที่ซับซ้อนกว่าที่เห็นภายนอกเยอะมากเลยนะคะ แล้วในเมื่อมันเป็นโรคเรื้อรังที่รักษาไม่หายขาด แต่เราควบคุมมันได้ อะไรคือตัวจุดชนวนที่ทำให้อาการที่สงบอยู่ดีๆ กลับมากำเริบรุนแรงขึ้นมาได้ล่ะคะ
นี่คือหัวใจของการดูแลตัวเองเลยครับ คือการรู้จักตัวกระตุ้นของตัวเอง เพราะแต่ละคนอาจจะตอบสนองต่อปัจจัยที่ต่างกันไป จากข้อมูลที่เรามีเราพอจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ได้ครับ กลุ่มแรกนี่หลายคนอาจนึกไม่ถึงเลย คือปัจจัยทางกายภาพ
ทางกายภาพ หมายถึงพวกอุบัติเหตุเหรอคะ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยครับ แค่การบาดเจ็บเล็กๆ น้อยๆ บนผิวหนัง เช่น รอยถลอก มีดบาด แผลผ่าตัด หรือแม้แต่การเกาแรงๆ เนี่ย ก็สามารถกระตุ้นให้เกิดผื่นสะเก็ดเงินขึ้นมาใหม่ตรงบริเวณแผลนั้นได้เลย
โห จริงเหรอคะ
ครับ เป็นปฏิกิริยาที่แปลกมากของร่างกาย
เหมือนร่างกายเราตอบสนองต่อแผลเล็ก ๆ รุนแรงเกินเหตุไปหน่อย แล้วถ้าเป็นปัจจัยจากข้างในร่างกายล่ะคะ อย่างเรื่องที่คนพูดกันบ่อยๆ ความเครียด
โอ้โห อันนั้นตัวการหลักเลยครับ ความเครียด การพักผ่อนไม่เพียงพอ สองอย่างนี้เหมือนเป็นสวิตช์เปิดปิดอาการของหลาย ๆ คนเลย
อ๋อ
พอนอนน้อยเครียดสะสมเมื่อไหร่ อาการก็มาทันที นอกจากนี้ยังมีการติดเชื้อบางอย่าง โดยเฉพาะการติดเชื้อแบคทีเรียสเตรปโตคอคคัสในลำคอ ที่มักจะทำให้เจ็บคอ หรือเป็นทอนซิลอักเสบเนี่ย ก็เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีเลยครับ ที่ทำให้โรคกำเริบในหลาย ๆ คน
น่าสนใจมากเลยค่ะ ที่การเจ็บคอธรรมดาธรรมดาจะเชื่อมโยงกับโรคผิวหนังได้ขนาดนี้ มันสะท้อนว่าทุกอย่างในร่างกายเราเชื่อมถึงกันหมดจริง ๆ แล้วเรื่องไลฟ์สไตล์อย่างการกินการดื่มล่ะคะ มีผลด้วยไหม
มีผลชัดเจนเลยครับ โดยเฉพาะการสูบบุหรี่และการดื่มแอลกอฮอล์สองอย่างนี้เป็นตัวกระตุ้นที่ได้รับยืนยันแล้วว่าทำให้อาการแย่ลง ส่วนเรื่องอาหาร ในข้อมูลก็มีคำแนะนำให้ลองหลีกเลี่ยงอาหารบางกลุ่มที่อาจกระตุ้นการอักเสบในร่างกายได้ เช่น พวกน้ำตาล ของหวานจัดๆ เนื้อสัตว์ใหญ่ ของทอด ของหมักดอง หรือนมวัว ซึ่งก็สอดคล้องกับหลักการดูแลสุขภาพโดยรวมอยู่แล้วครับ
ข้อมูลที่เราดูมานี่พูดถึงน้ำมันดินหรือ coal tar กันเยอะมาก ซึ่งตอนแรกก็งงๆว่ามันคืออะไร แต่พอไปดูประวัติการใช้งานแล้วต้องทึ่งเลยค่ะ มันไม่ใช่ยาใหม่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใหม่เลยครับ เรากำลังพูดถึงหนึ่งในยาที่เก่าแก่ที่สุดในวงการแพทย์ผิวหนังเลยด้วยซ้ำ มีการใช้งานทางการแพทย์มาร้อยกว่าปีแล้ว แต่ที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ มีบันทึกย้อนไปได้ถึงยุคโรมันเลยทีเดียวครับ ว่ามีการใช้วัสดุคล้ายๆกันนี้ ในการรักษาโรคผิวหนัง
โห โบราณขนาดนั้นเลย แสดงว่ามันต้องมีดีจริง ๆ ถึงผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาเป็นพันๆปีได้ แล้วจริง ๆ แล้วมันคืออะไรคะ มาจากไหน
ตัวน้ำมันดินหรือ coal tar ที่ใช้ทางการแพทย์ เป็นผลพลอยได้ที่ผ่านการทำให้บริสุทธิ์แล้ว จากกระบวนการสกัดถ่านหินครับ ลักษณะจะเป็นของเหลวข้นๆหนืดๆ สีเข้มเกือบดำ แล้วก็จะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ กลไกของมันคือเข้าไปช่วยชะลอการแบ่งตัวที่เร็วผิดปกติของเซลล์ผิวหนัง ให้กลับสู่ภาวะปกติ
อ๋อ อ
พูดง่ายๆ คือ ไปแก้ที่ต้นตอของอาการปื้นหนาและสะเก็ดโดยตรงเลย
แล้วทุกวันนี้เราจะหามันได้ในรูปแบบไหนบ้างคะ คงไม่ได้มาเป็นน้ำมันดิบๆข้นๆให้เราทาใช่ไหมคะ
ไม่ใช่แบบนั้นครับ ปัจจุบันถูกพัฒนาให้อยู่ในรูปแบบที่ใช้ง่ายขึ้นเยอะมาก ที่นิยมที่สุดก็คือแชมพูสำหรับคนที่เป็นบนหนังศีรษะ นอกจากนั้นก็มีสบู่ ครีม หรือโลชั่น ความเข้มข้นที่ใช้กันทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ซึ่งเป็นระดับที่ทางการแพทย์มองว่าปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ
ในข้อมูลมีกรณีศึกษาของคุณแจ็คฟีนิกซ์ที่เล่าเรื่องคุณแม่ด้วยใช่ไหมคะ คิดว่านั่นเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากเลย
ใช่ครับ เป็นเรื่องเล่าที่น่าสนใจมาก คุณแม่ของคุณแจ็คส์เป็นสะเก็ดเงินมาหลายปี ลองมาหลายวิธีก็ไม่ดีขึ้น แต่พอได้ลองใช้แชมพูที่มีส่วนผสมของน้ำมันดิน ปรากฏว่าอาการบนหนังศีรษะดีขึ้นมากอย่างเห็นได้ชัดในเวลาไม่ถึงเดือน ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าสำหรับอาการเฉพาะที่ โดยเฉพาะบนหนังศีรษะเนี่ย น้ำมันดินเป็นตัวเลือกที่ได้ผลดีมากๆเลยครับ
ปลอดภัยไม่ได้นะคะ มันฟังดูแรงแล้วก็เอ่อน่ากลัวอยู่เหมือนกัน มันมีผลข้างเคียงที่เราต้องระวังไหมคะ
เป็นคำถามที่ดีและสำคัญมากครับ เพราะมันมีความกังวลอยู่จริง ๆ เนื่องจากน้ำมันดินดิบในระดับอุตสาหกรรม ถูกจัดเป็นสารที่อาจก่อมะเร็งได้ และในบางพื้นที่อย่างรัฐแคลิฟอร์เนีย ก็ถึงกับมีคำเตือนเรื่องนี้บนฉลากผลิตภัณฑ์เลย
อ้าว แล้วแบบนี้จะยังปลอดภัยอยู่เหรอคะ
ตรงนี้ต้องแยกกันให้ชัดครับ ทางสถาบันโรคผิวหนังแห่งอเมริกา หรือ เอ เอ ดี และองค์การอาหารและยาของสหรัฐ หรือ เอฟ ดี เอ ได้ศึกษาเรื่องนี้มาอย่างยาวนาน และระบุตรงกันว่า ความเสี่ยงนั้นเกี่ยวข้องกับการสัมผัสสารในระดับความเข้มข้นสูงมากๆ และต่อเนื่องเป็นเวลานานในภาคอุตสาหกรรม แต่สำหรับผลิตภัณฑ์น้ำมันดินทางการแพทย์ ที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับใช้ทาภายนอกเนี่ย จากการศึกษาในผู้ป่วยหลายพันคน ยังไม่พบหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งครับ แล้วก็ถือว่าปลอดภัยสำหรับการใช้งานตามคำแนะนำแม้จะเป็นการใช้ในระยะยาวก็ตาม
โอเค ฟังแล้วค่อยสบายใจขึ้นหน่อยค่ะ งั้นผลข้างเคียงที่ผู้ใช้อาจจะเจอได้จริง ๆ ที่ไม่ใช่เรื่องน่ากลัวแบบนั้นมีอะไรบ้างคะ
ที่พบได้บ่อยก็คือ มันอาจจะทำให้ผิวระคายเคืองได้ในบางคนครับ และที่สำคัญมากคือ มันทำให้ผิวไวต่อแสงแดดมากขึ้น
อ๋อ
ดังนั้นช่วงที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้อยู่ ควรจะหลีกเลี่ยงการตากแดดจัดๆหรือไม่ก็ทาครีมกันแดดให้ดี นอกจากนั้นก็เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ อย่างการที่มันอาจจะทิ้งคราบบนเสื้อผ้าสีอ่อน หรือทำให้ผมสีบลอนด์เพี้ยนไปได้บ้าง และแน่นอนคือเรื่องกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมัน
เรื่องกลิ่นนี้ได้ยินมาเหมือนกันค่ะ แต่ในข้อมูลก็บอกว่าผลิตภัณฑ์รุ่นใหม่ๆ บางตัวก็พัฒนาให้กลิ่นดีขึ้นและไม่ทิ้งคราบแล้ว
ถูกต้องครับ เทคโนโลยีไปไกลกว่าสมัยก่อนเยอะ
ถ้าอย่างนั้นพอเราคุยกันมาทั้งหมดนี้แล้ว ถ้าต้องกลั่นให้เหลือแค่หัวใจสำคัญที่สุดสำหรับคนที่เป็นโรคสะเก็ดเงิน หรือคนใกล้ชิดที่ต้องดูแลกัน ควรจะโฟกัสที่อะไรก่อนดีคะ
อย่างแรกสุดเลยคือเรื่องของความเข้าใจครับ ต้องเคลียร์กันก่อนว่านี่ไม่ใช่โรคติดต่อ ไม่ใช่เรื่องความสกปรก แต่มันคือเรื่องของระบบภูมิคุ้มกัน แค่ความเข้าใจที่ถูกต้องจากคนรอบข้าง ก็ช่วยลดความเครียดและความกังวลใจของผู้ป่วยไปได้มหาศาลแล้วครับ
ซึ่งความเครียดก็ดันเป็นหนึ่งในตัวกระตุ้นสำคัญซะด้วย เหมือนเป็นโดมิโนเลยนะคะ พอคนรอบข้างเข้าใจเราก็เครียดน้อยลง อาการก็อาจจะดีขึ้นตามไปด้วย
ใช่เลยครับ มันเชื่อมกันหมด ประเด็นที่ สอง ต่อมาก็คือ การจัดการตัวกระตุ้น อย่างที่เราคุยกันไป นี่คือกุญแจสำคัญเลยครับ การสังเกตตัวเองว่าอะไรทำให้อาการกำเริบ แล้วพยายามปรับไลฟ์สไตล์เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดการความเครียด นอนให้พอ ควบคุมน้ำหนัก งดเหล้า งดบุหรี่
เป็นการดูแลตัวเองจากภายในให้แข็งแรงก่อนที่จะไปพึ่งการรักษาจากภายนอกอย่างเดียว
ถูกต้องครับ และนั่นก็นำมาสู่ข้อที่ สาม คือ การเลือกแนวทางการรักษาที่เหมาะสมสำหรับอาการที่ไม่รุนแรง โดยเฉพาะบนหนังศีรษะ การใช้ผลิตภัณฑ์อย่างน้ำมันดิน ก็เป็นทางเลือกที่เข้าถึงง่ายและได้ผลดีมากครับ แต่ถ้าอาการรุนแรงกว่านั้น ก็ยังมีการรักษาทางการแพทย์อื่น ๆ อีกหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นยาทา ยากิน หรือการฉายแสง ซึ่งควรปรึกษาแพทย์เพื่อหาทางที่เหมาะกับเราที่สุด
และสุดท้ายเหมือนจะมีเคล็ดลับสำหรับคนที่จะไปหาซื้อผลิตภัณฑ์น้ำมันดินด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นข้อสังเกตเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่สำคัญคือ ถ้าจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้ ต้องเป็นผู้บริโภคที่ฉลาดนิดนึงครับ แหล่งข้อมูลแนะนำว่า ผลิตภัณฑ์น้ำมันดินที่มีประสิทธิภาพในการรักษาจริง ๆ ควรจะต้องมีสีออกน้ำตาลเข้ม และมีกลิ่นเฉพาะตัวของมันอยู่
อ๋อค่ะ
ถ้าไปเจอผลิตภัณฑ์ที่ใสแจ๋ว หรือมีกลิ่นหอมฟุ้งเหมือนน้ำหอม ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า อาจจะมีส่วนผสมของน้ำมันดินน้อยมาก หรือแทบไม่มีเลย
วันนี้เราได้เจาะลึกกันครบทุกมิติเลยนะคะ ตั้งแต่การทำความเข้าใจที่มาที่ไปของโรคสะเก็ดเงิน การสังเกตตัวกระตุ้นต่างๆ ไปจนถึงแนวทางการดูแลด้วยน้ำมันดิน ซึ่งเป็นการรักษาที่น่าทึ่งมากจริง ๆ
ใช่ครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจและเป็นข้อคิดทิ้งท้ายได้ดีคือ ไม่ว่าเราจะดูข้อมูลจากแหล่งไหน ทุกที่ต่างเน้นย้ำถึงความเชื่อมโยงที่ชัดเจนมากๆ ระหว่างสุขภาพภายใน ไม่ว่าจะเป็นความเครียด อาหารการกิน หรือระบบภูมิคุ้มกัน กับอาการภายนอกที่แสดงออกมาทางผิวหนัง มันสะท้อนภาพใหญ่ว่าร่างกายเราเป็นระบบที่ทำงานสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้ง การดูแลแค่ผิวหนังอย่างเดียวอาจไม่พอ แต่ต้องมองไปที่สุขภาพองค์รวมทั้งหมดเลยครับ
นั่นสินะคะทำให้เกิดคำถามชวนคิดตามมาว่าสำหรับทุกคนที่กำลังจัดการกับโรคเรื้อรัง ไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรก็ตาม การมองให้ลึกไปกว่าอาการที่ปลายเหตุ และหันมาใส่ใจปัจจัยพื้นฐานในชีวิตประจำวันอย่างจริงจัง จะสามารถเปลี่ยนมุมมองต่อการดูแลสุขภาพในระยะยาวของเราได้อย่างไรบ้าง
ถ้าท่านชอบข้อมูลดีๆ แบบนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ และหากท่านต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม แอด Line ID แอท Doctor Tar เราแจกอีบุ๊กคู่มือดูแลสะเก็ดเงินแบบเข้าใจ ไม่ต้องทนอีกต่อไป ให้ฟรี